ในช่วงบ่ายโอและติ๊กก็ต้องประหลาดใจเมื่อเดินออกมาที่ห้องนั่งเล่นและพบว่าอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์นั่งรอพวกเขาอย่างสงบโดยมีโต๊ะหมู่บูชาและพ่อแก่จัดวางเอาไว้ซึ่งโต๊ะหมู่บูชาเหล่านี้อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ได้จัดเอาไว้เพื่อประกอบพิธีไหว้ครูให้กับสมาชิกทั้ง 3คน
ทุกคนไหว้ครู เพื่อ อะไรรู้ไหม เพื่อเป็นการ เหมือนกับขอขมาที่เราไปเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ครอบครูมาก่อน
ครับ
แล้วก็ขอความเป็นสิริมงคลด้วย
ครับ
อ่ะน้องสาว
การไหว้ครูครั้งนี้อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์จัดขึ้นเพื่อให้โอ้บอมเบย์และติ๊กทำการขอขมาครูบาอาจารย์
อิมัง อัคคี พาโหสิขัง
เนื่องจากพวกเขาทั้ง3คนมาเล่นเครื่องดนตรีไทยโดยที่ไม่ผ่านการครอบครูมาก่อน
อหังวันทา อาจาริยัง
คือเราเห็น พ่อแก่นะครับ เรารู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพิธีพิธีหนึ่งซึ่งทำให้เรารู้สึก เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของดนตรีไทยครับ
เป็นเกียรติอย่างสูงอีกครับที่มี ครูเก่งๆมาทำพิธีไหว้ครูให้กับพวกเรา
ที่บ้านติ๊กก็มีที่ห้องติ๊กก็มีเหมือนกันที่ตัวติ๊กก็มีเหมือนกันหลวงพ่อภูแก่แต่ว่ามาที่นี่ก็ไม่ได้เอามาค่ะเพราะลืมค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ผ่านพ้นพิธีไหว้ครูไปแล้วอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ก็ทำการฝึกซ้อมทันทีโดยเริ่มจากการทบทวนเพลงแขกบรเทศในท่อนที่2แต่ดูเหมือนว่าการไหว้ครูจะไม่ทำให้อาการ error ในการซ้อมของโอหายไปแต่อย่างใด
เอาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้ว
มันมาอีกแล้ว
เอาเลยเหรอ ขายทิ้งเหมือนเครื่องนี้มั้งฮะ เออเลอบ่อยยังวะ
หลังจากที่มุ่งมั่นฝึกซ้อมเพลงแขกบรเทศอย่างหนักในช่วงค่ำโอบอมเบย์และติ๊กก็ต้องตื่นตาตื่นใจอีกครั้งกับของรางวัลชิ้นที่ 3 ของ The Winner นั่นก็คือรถสปอร์ต Mazda MX-5 โดยมีคุณชนัททัศนสุวรรณผู้จัดการสื่อสารการตลาดบริษัท
ได้ครับวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่มาดันด้วย นี่ป๋าดันมา นะครับ
Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดคอยให้คำแนะนำ
Mazda MX-5 เนี่ยเป็นรถสปอร์ตที่เรียกว่า roadster หรือว่ารถเปิดประทุนนะครับเอกลักษณ์ของเขาคือขับสนุก มากๆนะครับภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่
โอ้ย
ด้วยเหมือนกันนะครับ
เบาะสวยจัง
นะฮะลองขึ้นไปนั่งได้เลยนะครับ
เมื่อได้รับอนุญาตให้ลองเข้าไปนั่งได้มีหรือจะยอมพลาดบอมเบย์และติ๊กไม่รอช้ารีบขึ้นไปชมภายในตัวรถสปอร์ตคันงามราคา 2,390,000 บาททันที
ที่หลุดแล้ว
อันนี้นะครับถ้าเห็นตรงคันเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติก็จริงแต่จะเป็นเรียกว่า Active Matic นะครับมี6 speed นะครับสามารถจะ เข้าเกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับเป็นเกียร์ใหม่สำหรับMX-5 รุ่นใหม่นี้เหมือนกันนะฮะ
เมื่อได้นั่งมีหรือจะยอมลงง่ายๆว่าแล้วบอมเบย์ก็ทดลองขับด้วยตนเองโดยมีติ๊กอาสาเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้ด้วยความเต็มใจ หลังจากได้สัมผัสรถสปอร์ต Mazda MX-5 อย่างใกล้ชิดกันไปแล้ว
รถ Mazda MX-5 คันนี้ครับก็
ก็ถึงช่วงเวลาที่ต้องนำเสนอว่า
เป็นรถในฝันของโอ้ไหมใช่ครับ
ถ้าได้เป็น The Winner พวกเขาจะทำอย่างไรกับเจ้ารถสปอร์ตคันงามสีแดงที่จอดอยู่ตรงหน้าคันนี้
มันสวยมากๆก็ เป็นรถสปอร์ต เหมาะสำหรับหน้าตาอย่างโอ้ครับก็รู้สึกว่า มันสวยครับและรูปทรงนี่ทันสมัยมากๆคนที่จะไปรับคนแรกก็น่าจะเป็น แฟนโอ้ครับแล้วก็ เราจะไปหา พ่อแม่ที่ลพบุรีกันครับแล้วก็จะไปกันที่ทะเลครับก็ อยากจะไปพักผ่อนแล้วก็ไปเยี่ยมพ่อแม่ครับ
เด็กบ้านนอกคอกนาอย่างเราเคยขี่แต่ควาย ถ้าเกิดวันหนึ่งได้ขี่อย่างนี้ขึ้นมา โอ้โห ถือว่าแฟนคลับทั้งประเทศนี่ใจดีเกินไปหรือเปล่าครับ จะ พารถคันนี้ไปที่ไหน ไปรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ พาไปที่ไหนเหรอครับ รถนี้มีความเป็นสิริมงคลครับ ขับเข้าวัดเลยครับ ขับเข้าไปทำไมล่ะครับ ก็ขับไปเจิมสิครับ ให้หลวงพ่อเจิมให้เกิดความสิริมงคลกับรถ Mazda MX-5 ซะหน่อย ชาตินี้โอ้โห ถ้าเกิดได้ขึ้นไปขี่นะลูกเอ้ย อย่าให้พ่อพูดเลยนะ
หนูเคย ไปเดินมอเตอร์โชว์ค่ะ แล้วหนูก็ไป ยืนอยู่หยุดอยู่ตรงหน้ารถคันนี้เลยค่ะ แล้วก็สีแดงด้วยค่ะ มันคือรถในฝันของหนูค่ะ คือหนูตอนนั้นที่หนูไปยืนดูหนูก็อยากได้ค่ะ แต่หนูรู้ว่าหนูคงไม่มีปัญญาได้มันมาแน่ๆค่ะ ถ้าหนูได้รถคันนี้นะคะ คนแรกที่หนูจะไปรับคือพ่อหนูค่ะ เพราะว่า พ่อหนูยังไม่มีโอกาสได้นั่งรถสวยๆแบบนี้แน่นอนค่ะ หนูจะไปรับพ่อหนูก่อนเลยค่ะ และที่แรกที่หนูจะไปนะคะ หนูจะพาพ่อหนูไปสยามค่ะ ขับไปเลยค่ะ หนูขับไม่เป็นหรอกนะคะ เอาเป็นสมมุติว่าหนูขับเป็นแล้วกันค่ะ หนูขอจับก่อนนะคะ เผื่อมันไม่ใช่ของหนูอ่ะ โอเคค่ะ เอ้ยใช่อะคันเนี้ยที่เราไปดูแล้วแบบเราชอบอะค่ะ มันเหมือนแบบ ทุกอย่างที่เราอยากได้มันไปอยู่ที่นี่หมดเลยอะค่ะ มันเหมือนฝันจริงๆอะค่ะ แต่ขอให้ฝันก็พอค่ะ ถึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหนูก็ขอจับไว้ก่อน
รถก็คือเหมือนรถในฝันเลยครับก็เคยใฝ่ฝันว่า รถสปอร์ตเคยใฝ่ฝันนะครับก็ยังไม่ได้คิดว่าจะได้หรือยังไงเคยคิดว่าถ้ามีก็คงจะโก้น่าดู
สวยมากครับ แล้วก็เปิดประทุน มีหลังคาทั้งสองอัน แล้วก็ได้ลองนั่ง ได้ลอง ขับเดินหน้าถอยหลังนี่จะบอกว่าความรู้สึกนี่สุดยอดจริงๆครับ
ชื่นชมของรางวัลชิ้นสุดท้ายกันไปแล้ว โอ้ บอมเบย์และติ๊กก็เริ่มฝึกซ้อมเพลงแขกประเทศท่อนที่ 2 กันต่อ และในการฝึกซ้อมคราวนี้ อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ก็ได้สังเกตเห็นว่าทั้ง 3 คนไม่มีสมาธิที่จะฝึกซ้อมดนตรีไทยแต่อย่างใด
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรป่ะ
ใช้ได้เลยครับอันนี้
เห็นรถแล้วลืมเพลง ทั้งหมดเลยเป็นหมดทุกคน เห็นรถแล้วลืมเพลงเลยนะใช่ไหมใช่ไหม อะไรรุ่นนะอะไรไฟนะ N
ไฟ
M X 5 หมดเลยแขกวรเทศไฟตะกี้ผมก็ลืมเอาเพลงแขกวรเทศใส่ไว้ในรถ
ถามกันไปคุยกันมาอยู่ๆอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ก็นึกถึงชื่อวงสำหรับการแสดงครั้งนี้ขึ้นมาได้
In and Big Brother
ไม่ใช่ผมตั้งชื่อคณะแล้ว
ชื่อว่า
มันเป็นวงดนตรีไทยฮะ
ครับ
เป็นชื่อวงดุริยะบราเธอร์
ดุริยะบราเธอร์โอ้โหเจ๋ง
พอไหมดุริยะแปลว่า
รับเลย
ดนตรีไทย
ดุริยะแปลว่าดนตรีไทย ดุริยะบราเธอร์
เมื่อได้ชื่อวงและพูดคุยผ่อนคลายความเครียดกันไปแล้ว อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์จึงให้ทุกคนซ้อมเพลงกันต่อ โดยเน้นท่อนที่2ของเพลงเพื่อความแม่นยำยิ่งซ้อมก็ยิ่งดูเหมือนว่าโอและบอมเบย์จะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ในขณะที่ติ๊กกลับดูตรงกันข้าม จนเธอต้องถูกอาจารย์จี้เป็นพิเศษ
มีแล้วก็ลาซอน
ตีไปเลย
ลา ซอน
ซอนมีซอนมีเดี๋ยว เนี่ยก็คือตรงเนี้ย
แม้ว่าอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์จะพยายามอธิบาย และแม้ว่าบอมเบย์จะช่วยให้คำแนะนำกับติ๊ก แต่มันกลายเป็นว่ายิ่งช่วยติ๊กก็ยิ่งสับสน
เอางงใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
ตีท่อนหนึ่งเนี่ย เนี่ยตรงเนี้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 ยแหละ ตรงเนี้ยแหละเข้าใจยัง ต่อยังไงอ่ะตีไปตีหมดไปเลย
นี่แหละ
ซอนลาซอนมีมีมีเรเรโด
ซ้อมกันไปสอนกันไป ในที่สุดการฝึกซ้อมก็ต้องหยุดลงชั่วคราว เพื่อรอติ๊กที่มีอาการน่าเป็นห่วงอยู่คนเดียวเท่านั้น
ใช่ปะไอเนี่ยลาซอนมีซอนมีเรโดโดโด